ไมล์ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลกับราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้าหากท่านไหนสนใจโทรหาผมจากคลิปวิดีโอนี้ลดทันที สามหมื่น บาท เหลือเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพัน กว่าบาท สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ตูนบัดดี้ Channel นะครับ และสำหรับ อี พี นี้ผมก็อยู่กับเจ้า Suzuki Swift หนึ่งจุดสอง จี แอล คันด้านหน้าที่เห็นนี้เลยนะครับ คันนี้นะครับเป็นรถที่จดทะเบียนในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เท่านั้นเองนะครับ กับเลขไมล์ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย กิโล และราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่ถ้าหากลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ โทรมาหาผมเดี๋ยวนี้เลยนะครับ ก็เอาส่วนลดไปเลยนะครับ สามหมื่น บาท ซื้อรถเพียงราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ และเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปดูในส่วนต่างๆของตัวรถนะครับว่าได้อะไรมาเป็นของแถมมาบ้าง สภาพรถภายนอกภายในเป็นยังไง ในเรื่องของโครงสร้างเป็นยังไง ไปดูกันเลยนะครับ เริ่มจากด้านหน้าของเจ้าคันนี้เลยนะครับ ด้านหน้าที่เห็นก็จะเป็นโคมไฟเห็นไหมครับ โคมไฟใสปิ๊งเหมือนออกใหม่ป้ายแดงเลยนะครับ อันนี้เป็นโคมไฟแบบ multi reflector นะครับ มาพร้อมกับไฟ daylight ด้านล่าง อันนี้นะครับก็จะทำหน้าที่เป็นไฟหรี่ ในส่วนของกระจังหน้าของคันนี้ก็ได้กระจังหน้าแบบรังผึ้งเท่ๆอย่างที่เห็นเลยนะครับ มาพร้อมกับโลโก้ตัว S สีโครเมียมนะครับสำหรับตัวสีนะครับ สังเกตได้เลยนะครับ ตัวสีไม่มีริ้วรอยใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ อันนี้เราได้ทำการปรับสภาพให้แล้วนะครับ เอามาขัดล้างขัดเคลือบอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับ รถอยู่ในภาวะพร้อมใช้งานระยะยาวนะครับสำหรับล้อของคันนี้นะครับ ก็ได้เป็นล้อกระทะนะครับ ขอบ สิบห้า มาพร้อมกับยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี่เองนะครับ ดอกยังเต็มยังท่วมแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของโครงสร้างตัวถังด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ท่านได้เห็นกันแบบนี้เลยนะครับ สังเกตดูได้เลยทุกอย่างยังเหมือนรถใหม่ป้ายแดงนะครับ อ่า อันนี้ผมจะพยายามซูมให้ท่านได้เห็นกันแบบนี้เลยนะครับ ทุกอย่างนะครับยังเป็นเดิมโรงงานนะครับ สภาพเหมือนใหม่ป้ายแดงเลยสำหรับตัวโช้คก็ไม่รั่วไม่แตกนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับ ได้รถเดิมสภาพโรงงานสวยๆแบบนี้เลยนะครับ กับเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย กิโลเท่านั้นเองนะครับ และ สำหรับด้านข้างคันนี้นะครับก็ได้เป็นกระจกพับไฟฟ้านะครับกระจกมองข้างพับไฟฟ้า มือเปิดประตูนะครับอันนี้แค่เพียงท่านพกรีโมทมาเดินเข้ามาใกล้ๆนะครับก็สามารถกดปุ่มเปิดประตูตรงนี้ได้เลยนะครับไม่ต้องกดปลดล็อกนะครับ อันนี้ก็จะให้สังเกตในส่วนของ กระจกนะครับกระจก เป็นเดิมนะครับเดิมโรงงานสวยๆอย่างที่เห็นเลยนะครับ ซูซูกิแบบนี้เลยนะครับ กระจกเดิมนะครับเดิมโรงงาน แบบนี้เลยนะครับสำหรับผิวสีด้านข้างนะครับก็ไม่มีร่องรอยใดๆเลยนะครับ ผิวเนียนกริบเลย มาดูกันต่อที่ด้านหลังเลยนะครับด้านหลังก็จะมีไฟเบรกหลอดที่สามมาให้ด้านบนตรงนี้ครับพร้อมกับหัวฉีดน้ำล้างกระจกนะครับด้านหลังก็มีปัดน้ำฝนสำหรับกระจกมองหลังมาให้นะครับกระจกนะครับก็เป็นกระจกเดิมนะครับโลโก้ซูซูกิอย่างที่เห็นเลยนะครับกระจกเดิมโรงงาน สำหรับด้านหลังตรงนี้ก็เป็นประตูนะครับเอามือกดเข้าไปหน่อยเดียวแบบนี้นะครับก็สามารถยกขึ้นได้เลย ด้านหลังก็กว้างนะครับเบาะหลังแถวที่สองนะครับห้องผู้โดยสารก็สามารถพับได้อย่างที่เห็นเลยนะครับ ได้ภายในค่อนข้างกว้างเลยนะครับสำหรับใส่สัมภาระนะครับ ในส่วนของโครงสร้างด้านหลังนะครับเดี๋ยวจะให้ท่านได้ดูกันแบบนี้เลยนะครับ จะซูมให้ท่านได้เห็นกันแบบละเอียดแบบนี้เลยนะครับ รอยอาร์คสวยๆแบบนี้เลยนะครับยังคมๆกลมๆแบบนี้เลยครับผม รถไม่มีร่องรอยของการเฉี่ยวชนแต่อย่างใดนะครับไม่มีร่องรอยของการ แกะขันตัดต่อหรือซ่อมแต่อย่างใดสังเกตดูได้เลยนะครับรอยอาร์คสวยๆแบบนี้เลย สำหรับไฟท้ายของคันนี้นะครับก็เป็นไฟเดิมไฟแท้โรงงานนะครับ น็อตไม่มีร่องรอยของการแกะขันแต่อย่างใดนะครับได้รถสภาพเดิมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ทุกอย่างยังคงเป็นเดิมโรงงานนะครับ รถ ได้รถเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยทีเดียวนะครับน็อตไม่มีร่องรอยของการขยับแต่อย่างใดนะครับ ไฟท้ายเดิมนะครับโรงงาน ครับ รอยอาร์ค สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของ ประตูด้านหลังนะครับไม่มีร่องรอยของการแกะขันแต่อย่างใดครับทุกอย่างยังคงสวยงามแบบนี้เลย นะครับสียังเต็มนะครับหัวน็อตยังตั้งเหลี่ยมนะครับไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจแต่อย่างใด รอยอาร์คยังอยู่ครบสมบูรณ์แบบนี้เลยนะครับ สำหรับประตูด้านหลังนะครับสังเกตดูได้เลย ทุกอย่างยังคงเป็นเดิมโรงงานนะครับสวยๆนะครับรอย รอยเส้นต่างๆนะครับอ่าซิลิโคนนะครับ ยังสวยๆแบบนี้เลยนะครับยังนิ่มอยู่นะครับ ได้ทุกอย่างเป็นเดิมโรงงานเลยนะครับ รถใช้งานน้อยมากครับเพียง หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้นนะครับกับราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน แต่ถ้าหากพี่ๆท่านไหนโทรมาหาผมนะครับผมลดให้ทันทีเลยนะครับ สามหมื่น บาท รับรถเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทต่อเดือน สำหรับรถคันนี้นะครับบอกได้เลยว่าเหมือนรถป้ายแดงทุกอย่างเลยนะครับ ไมล์ก็น้อยครับราคาก็ไม่แรงนะครับเป็นรถอีโก้คาร์ด้วยนะครับ ด้านข้างฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ภายใต้ซุ้มล้อนะครับห้อง ฝั่ง ผู้โดยสารนะครับฝั่งซ้าย สังเกตดูได้เลยนะครับได้ทุกอย่างคงสวยเดิมแบบนี้เลย ครับรถไม่มีร่องรอยของการ ชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อแต่อย่างใดนะครับทุกอย่างยังคงสวยเดิมโรงงานนะครับ ไม่มีร่องรอย ของการเฉี่ยวชนแต่อย่างใด เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูที่ภายในของตัวรถกันต่อเลยนะครับ สำหรับภายในของตัวรถนะครับอันนี้ก็จะเป็นฝั่งคนขับ นะครับก็ได้เป็นโทนสีดำนะครับมาดูในส่วนของประตูนะครับ สังเกตดูได้เลย ประตูนะครับทุกอย่างยังคงเป็นเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้เลยนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับไม่มีร่องรอยของการแกะขันแต่อย่างใด ทุกอย่างยังคงสวยงามเลยทีเดียวครับ และอันนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มกดสตาร์ทหรือเขาเรียก push start นะครับ ใช้อันนี้ คันนี้ไม่ได้ใช้กุญแจนะครับมาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะครับสามารถปรับเสียง วิทยุได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิทยุนะครับ ซี ดี เชื่อมต่อ เอ ยู เอ็กซ์ ได้ นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาหก speed นะครับสามารถเลือกปรับโหมด speed ได้ ภายในคอนโซลนะครับก็ จะเป็น สีดำนะครับแล้วก็มี แถบสีขาวตัดมาสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สำหรับตัวเบาะของคันนี้ก็ได้เป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้าสีดำนะครับ ทุกอย่างยังคงแน่นหนาแบบนี้เลยนะครับเบาะไม่ยุบนะครับ ในทุกอย่างเหมือนเดิมโรงงานเลย มาดูกันต่อที่ โครงสร้างนะครับเสาคานกลาง นะครับสังเกตดูได้เลยไม่มีร่องรอยของการแกะขันแต่อย่างใด อันนี้ผมเปิดไฟให้ดูแล้วนะครับ ทุกอย่างยังคงเดิมนะครับสวยๆแบบนี้เลย นะครับสียังเต็มหัวน็อตยังตั้งเหลี่ยมคมๆแบบนี้เลยนะครับ ไปดูกันต่อที่ห้องผู้โดยสารเลยนะครับ ห้องผู้โดยสารนะครับ ตรงนี้ก็มือจับเปิดประตูจะอยู่ด้านบนสำหรับ ซูซูกิ สวิฟ นะครับ ห้องประตูฝั่งผู้โดยสารนะครับ ประตูยังแน่นเปี้ยเลยนะครับ หัวน็อตไม่มีร่องรอยของการแกะขันแต่อย่างใดเลย ได้ทุกอย่างสวยเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะครับ รอยอาร์คนะครับ สังเกตดูได้เลยรอยอาร์คยังเต็มแบบนี้เลย สำหรับตัวเบาะห้องผู้โดยสารก็สามารถพับ ให้เรียบได้นะครับ เพื่อที่จะได้วางสัมภาระได้นะครับ นี่ก็จะพาไปดูต่อที่ด้านซ้าย ด้านซ้ายของเจ้าคันนี้นะครับ สังเกตดูได้เลย นะครับ ประตูนะครับ เป็นเดิมโรงงานไม่มีร่องรอยของการแกะขัน หรือเฉี่ยวชนแต่อย่างใดนะครับ ไม่มีลักยิ้มนะครับ ทุกอย่างยังคงสวยเดิมโรงงานแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นภายในซอกประตูนะครับ หัวน็อตไม่มีร่องรอยของการแกะขันแต่อย่างใดนะครับ ไม่มีร่องรอยของการใช้ประแจ ทุกอย่างยังคงสวยเลยทีเดียวนะครับ นี่ก็จะไปดูกันต่อในเรื่องของในส่วนของประตูหน้าห้องผู้โดยสารนะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับ ห้องประตู ประตูรอยอาร์คยังเต็มนะครับน็อตไม่มีร่องรอยของการแกะขันหรือขยับแต่อย่างใด ได้รถสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สวยงามเลยทีเดียว ฝั่งผู้โดยสารนะครับ จะให้ ดูในส่วนของซอกประตูนะครับ อ่า นะครับ หัวน็อตไม่มีร่องรอยของการแกะขันแต่อย่างใดนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ ไม่แท้ นะครับ ไม่มีประวัติของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อแต่อย่างใดนะครับ ไม่มีการกลับสีไม่มีการกรอไม้นะครับ สังเกตดูได้เลยนะครับ หัวน็อตไม่มีร่องรอยของการแกะขันแต่อย่างใด ทุกอย่างยังคงเป็นเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นแผ่นเพจ บอกได้เลยนะครับว่า สำหรับรถคันนี้นะครับ คุ้มเกินราคาเลยทีเดียวนะครับ กับราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แต่สำหรับลูกค้าท่านไหนที่โทรเข้ามาหาผมนะครับ ผมลดให้ทันทีเลย สามหมื่น บาทนะครับ ซื้อไปเพียง สามแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ หากเป็นกรณีจัดไฟแนนซ์ก็ จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ และถ้าออกรถภายในช่วงเดือนนี้ ได้สิทธิ์ขับฟรี เก้าสิบ วันนะครับ ไปผ่อนอีกทีปีหน้าเลย และสำหรับ รถทุกคันที่เรานำเข้ามาขายนะครับ บอกได้เลยว่าเป็นรถที่คัดคุณภาพมาอย่างดีนะครับเน้น เรื่องของการโครงสร้างเดิมนะครับสีเดิมไม่แท้นะครับไม่มีประวัติของการชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับไม่มี ประวัติของการตัดต่อโครงสร้างแต่อย่างใด ทุกคันนะครับไม่มีประวัติ เหล่านั้นนะครับถ้าหากลูกค้าท่านไหนซื้อรถไปแล้วไปตรวจเจอประวัติเหล่านี้นะครับ สามารถเอารถกลับมาคืนเราได้เลยนะครับเรายินดีรับซื้อคืนเต็มวงเงินเท่าที่ลูกค้าซื้อไปเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อในเรื่องของ ห้องเครื่องและโครงสร้างด้านหน้ากันต่อเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น รูปลักษณ์ภายในห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านได้ดูกันอย่างละเอียดเลยนะครับ สังเกตดูโคมไฟนะครับโคมเดิมโรงงานนะครับ ไม่มีร่องรอยของการเปลี่ยนนะครับเป็นโคมเดิมสวยๆแบบนี้เลย หัวน็อตนะครับ สีเต็มนะครับยังหัวเหลี่ยมยังคมๆแบบนี้เลย อ่ะอันนี้ก็จะเป็นบอดี้โครงสร้างนะครับซิลิโคนยังเต็มแบบนี้เลยนะครับ เลขตัวถังนี่เลยครับผม ตัวถังเดิมนะครับไม่มีร่องรอยของการแกะไม่มีร่องรอยของการเฉี่ยวชนแต่อย่างใดนะครับห้องเครื่องแห้งสะอาดแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นฝั่งด้านขวานะครับฝั่งผู้โดยสาร สังเกตดูได้เลยนะครับ โคมไฟแท้เดิมโรงงานนะครับหัวน็อตไม่มีร่องรอยของการแกะขันแต่อย่างใดนะครับ ภายในซอกก็ยังคงเป็นเดิมโรงงานนะครับเม็ดอาร์คคมๆสวยๆแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของฝากระโปรงหน้า นะครับหัวน็อตไม่มีร่องรอยของการแกะขันแต่อย่างใดแผ่นกันความร้อนยังสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ขอบฝากระโปรงนะครับสีซิลิโคนนะครับ ยังคงเป็นเดิมโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับไม่มีร่องรอยของการแกะขันหรือซ่อมแต่อย่างใดนะครับ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับ อยากได้เจ้า ซูซูกิ สวิฟ คันนี้นะครับก็ติดต่อเข้ามาหาผมได้ด่วนๆเลยนะครับก่อนที่คนอื่นจะมาจองตัดหน้าไปนะครับรถถูกและไมล์น้อยแบบนี้นะครับบอกได้เลยว่าอยู่กับเราเพียงแค่ไม่กี่วันเท่านั้นนะครับเห็นคลิปนี้เมื่อไหร่นะครับก็รีบโทรเข้ามาเลยนะครับเพื่อไม่ให้คนอื่นมาจองตัดหน้าไปนะครับ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ นะครับก็ขอฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้ารอติดตามชมนะครับคลิปต่อไปว่าผมจะเอารถอะไรมารีวิวกันต่อนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ